ตอนนี้สถานการณ์ที่ชุมชนเป็นยังไงบ้างครับพี่
ตอนนี้มีแต่เพิ่มครับ ไม่มีลดตอนนี้ครับ ก็คือคนหนึ่งอยู่ในครอบครัวนะครับ มันก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน ห้องน้ำห้องเดียวกัน ก็คือแม่เป็นลูกก็ต้องเป็นด้วยครับ
มีแต่เพิ่ม
ก็คือ มีแต่เพิ่มครับ
มาครั้งสี่นี่เดลต้านี่ชุมชนผมหมดเลย
คือตอนนี้คือผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะคะ กับที่จะลดมันไม่ลดคือมีรายใหม่ขึ้นมา แล้วรายเก่าบางครั้งก็ติด ติดรอบสอง
เตียงไม่ว่าง เตียงไม่ว่างก็จะต้องนอนรอกัน โรงพยาบาลกล้วยไทยก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น แล้วก็ให้กลับมาที่บ้าน เพื่อเป็นโฮม ตามนโยบาย
ก็คือตอนนี้ตอนนี้ก็จะมีศูนย์พักคอยเพิ่มเติม แต่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
ใช่ค่ะก็ใช่เนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีคนหนึ่งคือนอนอยู่ชั้นสามตอนนี้คือ คิดว่าน่าจะติดโควิด นอนอยู่ตรงกระได คือกลุ่มเสี่ยงของคนในแฟลตที่เอ็ดตอนเนี้ย คือ เสี่ยงมาก เพราะว่าต้องขึ้นต้องลง แล้วผู้ชายคนนี้นอนอยู่ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครพาเขาไปตรวจ
ต้องต้องการอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับเผื่อจะหาของมาบริจาค
ก็เป็น ก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้แหละครับ คือบางคนที่ยังกักตัวอยู่ ก็ยังไม่ได้ไปก็อาจจะหุงข้าวปลากระป๋องมาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
น่าจะหุงไว้กินก่อน ก่อนที่ระหว่างรอที่จะไปเตียงสนามนะครับ
น่าจะเป็นพวก ไข่ น้ำมันปลากระป๋องที่ทางชุมชนขาด
ถ้าอยากจะได้ก็คือ พวกอาหาร สำหรับคนกักตัว
แรกๆจะได้จากการท่าเรือได้จากกรมศุลกากร ได้หน่วยงานเป็นหลักๆก็การทางพิเศษ แล้วก็จากนั้นมาก็ ไม่มีเลย
ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีเลยฮะก็จะมาได้จากผู้ใหญ่ใจดี ที่ผ่านมาทางคุณเม้ง
ชุด ที่สำหรับแบบขึ้นเอาของไปให้ผู้ป่วยกักตัว ซึ่งเป็นพวกเราก็เป็นกลุ่มเสี่ยง เหมือนกัน เพราะเราต้องนำของที่ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีท่านนะคะ ขึ้นไปให้กับผู้ป่วยกักตัว ที่ยังรอความช่วยเหลือจาก แพทย์สนาม โรงพยาบาลสนาม
ชุด พี พี อี จำเป็นมากที่สุดของผมชุด พี อี กับอ่า อ่าหน้ากากอนามัยแต่ของผมนั้นจะต้องจำเป็นใช้ที่สุดคือ อ่า เอ็น เก้า เก้าสิบห้า แนวหน้าสำหรับเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนถ้ามีคนตาย ผมก็จะต้องไปดูพื้นที่ก่อน เพราะว่าช่วงหลังนี้หมอนิติเวชจะไม่ออกสำหรับในเขตคลองเตยโดยเฉพาะสำหรับผมที่
มีทุกวันเลยไหมครับที่ที่เสียชีวิตมีทุกวันเลยไหมฮะ
เสียชีวิตตอนนี้มีทุกวัน ทุกวันเมื่อคืนก็มีเมื่อวานมีสามเคส วันหนึ่งผมจะเปลี่ยนใช้ชุด พี อี พี วี ซี หรือ พี อี เนี่ยชุดป้องกันเชื้อเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ชุดห้าชุด นี่เคสที่สองกำลังรอผมอยู่ อ่า ชนแบบยี่สามยี่สิบ
หมายถึงว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่รอเราเข้าไป
ใช่ เข้าไปเคลียร์เข้าไปประเมินแล้วก็
ไป เอ่อ
แจ้งหมอนิติเวชรายงานหมอ
ครับ
ซึ่งซึ่งส่วนหน้าก็จะเป็นเรา
ครับครับ ตอนนี้ในชุมชนคลองเตยยังคงต้องการ ความช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินอยู่นะครับสิ่งที่อยากได้มากๆเนี่ยจะมีไข่ไก่ ข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ปลากระป๋องอาหารกระป๋องต่างๆนะครับ น้ำดื่มด้วยต้องการมากๆเลย แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันผ้าอนามัยนะครับ ก็ต้องการนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะอนุเคราะห์ชุด พี พี อี ก็สามารถที่จะบริจาคได้เช่นกันนะครับเพราะว่าอาสาสมัครชุมชนเนี่ยเขาก็ต้องใช้จำนวนมากเหมือนกันนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากส่งมาที่ชมรมสุขภาพคลองเตยตรงข้ามเซเว่นแฟลตสิบเอ็ดถนนดำรงรัฐพิพัฒน์แขวงเขตคลองเตยกรุงเทพนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ส่งชื่อใส่ชื่อผมมาได้เลยครับอนุพงษ์เลี้ยงมณีกุลชื่อเม้งนะครับเบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม แปด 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 นะครับขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะครับแล้วก็ขอให้โควิดจบโดยไวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ